พระธาตุพนม น้องพาอ้ายชมเดินเที่ยวปีกลาย สองเฮามีความสุขหลาย น้องกับอ้ายย่างเล่นน้ำกัน ไหว้วอนขอพรองค์พระธาตุพนมปีนั้น ว่าเฮานั้นสิฮักกัน มั่นแก่นบ่เลือนลาลาย ละปีนี้น้อบ่เห็นหน้า น้องบ่เห็นอ้ายมาเที่ยวงานดอกคือเก่า น้องนั่งท่าจนเหงา นั่งแหมทางสองอ้าย บ่เห็นสอดดอกปองทาง มาตั๋วให้ฮักฮ้าง สัญญาบ่มีดอกความหมาย ซ่างเป็นคนหลายใจแท้น้อพี่ชายเอ๋ย เมื่องานปีกลายเฮาเก็บดอกไม้ฮ่วมกันไหว้องค์พระธาตุพนมปีนั้น น้องยังจำได้ อ้ายก็สัญญาว่าสิฮักน้องเรื่อยไป ปีนี้น้องใจสลาย เพราะบ่เห็นอ้ายคือเก่า มาลืมคำเว้าคำสัญญาแท้น้อคุณพี่ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ให้น้องนั้นหลงฮักอ้าย เอาคารมหวานให้น้องนั้นใจสลาย ปีนี้น้องท่าจนสาย โทรไปก็มิดซีรี มาเป็นฮ้ายแท้น้อผู้ชายคำเว้าคำว่า มาเป็นฮ้ายแท้น้อผู้ชายคำเว้าคำว่า คำสัญญาสิมีแต่น้องบ่ถิ่มปล่อยลา มามื้อนี้น้องได้นั่งเหงา บ่มีชายมาเดินเคียงคู่ บ่มีอ้ายเคียงข้างคือเก่า น้องได้เหงาได้เศร้า แนมทางอ้ายก็บ่มา โทรเบอร์ไปหาอ้ายก็มิดซีรี ทักเฟซไปก็บ่มีสัญญาณสิตอบกลับมา งานธาตุพนมปีนี้เหงาใจแท้ว่า เพราะบ่มีอ้ายมา มาไหว้งานธาตุพนม ติดลมอยู่ไสน้ออ้าย ติดลมอยู่ไสน้ออ้าย หรือมีสาวใหม่แล้วบ่ แนมทางหาอ้ายก็บ่พ้อ ไปซ่อนแม่นอยู่ไส หรือมีคนใหม่ก็ให้บอกมา บ่ต้องทำท่าเงียบมิดซีรี บอกน้องมาติว่าเซาฮักกัน อ้ายลืมวันวานที่เคยเว้าสัญญาไว้